3 4 สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ก็เป็นต้นเดือนของเดือนมิถุนายน 2565 นะครับ เป็นช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณ5 โมงเย็น ลุงธีจะพาเพื่อนๆมาดู พายุ นะครับ พายุฝนฟ้าคะนองที่บ้านลุงธีนะครับ เห็นไหมครับ จะมีกลุ่ม เมฆนะครับ สีดำลอยเต็มท้องฟ้าน่ากลัวมากเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับเนี่ย เปิดแป๊บเดียว พัดมาเร็วมากนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาถึงแล้ว มีลมนะครับ ลมกันโชกอย่างแรง นะครับ เมฆดำนะครับ พัดมาด้วยความเร็ว มาจากทางด้านทิศตะวันตก มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เป็นพายุฝน ช่วงฤดูฝนครับเพื่อนๆ มาแบบมืด มืดครึ้มทะมึนเลยน่ากลัวมากนะครับ คงอีกไม่เกิน5 นาที10 นาทีนะครับ ฝนนะครับพายุฝน เม็ดใหญ่ๆคงจะ เดินทางมาถึงบ้านลุงธีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหัวนะครับ หัวพายุอยู่ มีเสียงฟ้า ร้องฟ้าผ่าด้วยนะครับเพื่อนๆ ธรรมชาตินะครับธรรมชาติ มีพลังอย่างมากเลยนะครับ จะเก่งกล้าแค่ไหนไม่มีใครที่จะอยู่เหนือกับธรรมชาติได้ โอเคนะครับ <laughs> เมื่อสักครู่ลุงธีก็ ปั่นจักรยานออกกำลังกายอยู่หน้าบ้านนะครับ เมื่อประมาณก่อนหน้านี้สักนิดเดียว ฟ้ายังเปิดอยู่ยังสว่างอยู่นะครับ พอตอนนี้เห็นไหมครับมืดครึ้มไปหมดเลยครับโอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรจะถ่ายทำ <laughs> ก็เลยหยิบมาถ่ายนะครับโอเคครับสวัสดีครับ